สวัสดีครับ ผมปรีชาจากศูนย์กายภาพชีวศุขครับ วันนี้มีแขกสำคัญได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่คลินิกชีวศุขครับ สวัสดีครับป้าแต๋วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าแต๋วเป็นเพื่อนบ้านของผมครับ แล้วก็ตอนนี้ป้าแต๋วได้มีโอกาสที่มารับการรักษา ที่คลินิกชีวศุข ป้าแต๋วครับ ก่อนหน้าแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ป้าแต๋วทำงานอยู่ที่
บริษัทปตท
ปตท.
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เกษียณแล้ว
ค่ะเกษียณแล้วเกษียณมาสิบปี
อายุ
สิบสองค่ะเจ็ดสิบสอง
อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ
ค่ะ
ป้าแต๋วเป็นอะไรมาถึงได้มีโอกาสได้มาทำการรักษาที่คลินิกครับ
เป็นสโตรกนะคะ
ครับ
เส้นเลือดฝอยข้างข้างขวาค่ะแตก
ครับ
โชคดีที่ไปเป็นที่โรงพยาบาล
อืมครับผม
ค่ะ หมอก็ช่วยได้ทัน
ได้ทันเวลา
ทันเวลาค่ะ
ครับผมก็ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤต
ค่ะ ผ่านพ้นวิกฤต
นะ แต่ตอนนี้
ไม่ติดเตียงค่ะ
อ่าตอนนี้อาจจะหลงเหลือเรื่องของสุขภาพเล็กน้อย
ข้างซ้ายนี่เล็กน้อยค่ะ
ข้างซ้ายนะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เรื่องแขนซ้ายเรื่องมือซ้ายเป็นยังไงครับก่อนหน้ามารักษา
ก่อนหน้ามารักษานี่จะมีอาการเกร็งนะคะ
ครับ
ข้างซ้ายนี่จะเกร็งแล้วจะ ปวดไหล่ข้างซ้าย
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
มารับการรักษาที่ชีวศุขประมาณครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งนี้ครับ ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับค่ะ จากที่เกร็งก็หายเกร็งนะคะ
หายเก่งแล้วนะครับ
ค่ะ
อืมครับหมอน้ำครับหมอน้ำ ดูแลรักษาคุณป้าแต๋ว <coughs> จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ป้าแต๋วบอกนี่คือลูกสาวอีกคนหนึ่ง นะครับการรักษาของป้าแต๋วทำยังไงบ้างครับ
ก็คือของป้าแต๋วอะค่ะจะมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะซีกซ้ายค่ะก็คือวิธีการรักษาของเราเนี่ยก็คือเราจะใช้การกระตุ้นไฟฟ้านะคะร่วมกับการประคบอุ่นค่ะการกระตุ้นไฟฟ้าเนี่ยเราใช้เพื่อลดภาวะหดเกร็งนะคะของกล้ามเนื้อทั้งแขนแล้วก็ขาค่ะร่วมกับการประคบอุ่นเนี่ยการประคบอุ่นนะคะจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะ
ครับ อืม อืมครับ
ทำให้กล้ามเนื้อคลายนะคะหลังจากกระตุ้นไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการยืดกล้ามเนื้อค่ะเพื่อลดภาวะการหดเกร็งของข้อต่อนะคะซึ่งเราจะรักษาไล่มาหมดเลยค่ะตั้งแต่ข้อไหล่ข้อศอกนะคะข้อมือนิ้ว
อืม
ข้อสะโพกข้อเข่าข้อเท้าแล้วก็นิ้วเท้านะคะหลังการรักษาก็คือพบว่าการเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะลดลงนะคะสามารถเหยียดนิ้วได้เต็มที่ขึ้นนะคะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ของป้าแต๋วเนี่ยจะมีอาการปวดตามมีปวดบ่าซ้ายนะคะแล้วก็ ข้อพับด้านขวานะคะเราก็รักษาโดยการใช้อัลตราซาวด์ค่ะในการลดปวดนะคะหลังการรักษาแล้วเนี่ยก็พบว่าการปวดน้อยลงค่ะ
ครับครับนี่คือพัฒนาการในการดูแลรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดนะครับ ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ชีวศุขให้การรักษาเนี่ย เรามักจะใช้คำว่าบุญรักษารักษาด้วยใจสุขใจด้วยกัน อยากจะให้ทางคุณหมอน้ำได้บอกถึงความคาดหวัง หลังจากที่ป้าแต๋วได้มารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง เอ่อ หมอน้ำอยากเห็นยังไงในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของร่างกายในส่วนด้านซ้ายของป้าแต๋วครับ
ก็คือของป้าแต๋วอะค่ะจากการตรวจร่างกายเนี่ยปัญหาหลักๆที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนของข้อมือแล้วก็ข้อเท้าค่ะข้อมือนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือป้าแต๋วเนี่ยบอกว่ามันจะมีการหดเกร็งของนิ้วมือนะคะไม่สามารถเหยียดนิ้วได้สุดคือถ้าเกิดจะเหยียดนิ้วอะค่ะก็คือจะต้องใช้มือฝั่งตรงข้ามเนี่ยช่วยในการเหยียดนะคะแต่ว่าหลังจากการรักษาก็คือป้าแต๋วเนี่ยพบว่าสามารถเหยียดนิ้วมือได้มากขึ้นนะคะสามารถเหยียดนิ้วมือได้เองค่ะส่วนข้อเท้าเนี่ยปัญหาที่พบก็คือเวลาเดินเนี่ยมักจะมีภาวะหดเกร็งค่ะไม่สามารถไม่สามารถกระดกข้อเท้าได้นะคะแต่ว่าหลังจากการรักษาเนี่ยป้าแต๋วเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเดินเนี่ยมีการกระดกข้อเท้าได้ดีขึ้นไม่รู้สึกว่ามันมีการติดขัดนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม ป้าแต๋วต้องต่อเนื่องนิดนึงนะครับเพื่อจะได้มีความสุขกับร่างกายอารมณ์จะสุขอยู่แล้วนะครับครับผมครับ
ค่ะ <chuckles> ยินดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สุขภาพที่ดีเป็นของขวัญของชีวิต เราช่วยกันดูแล ช่วยกันรักษา และ ช่วยกันซ่อมแซม ด้วยการทำกายภาพบำบัดที่ถูกต้อง ชีวศุขรักษาด้วยใจสุขใจด้วยกันขอบคุณครับ
ค่ะ